ดูดวงชาวราศีมังกร ข่าวดีข่าวมงคล เงินทองเข้ามา ด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะมีข่าวดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาตกตำแหน่ง The Star ครับผมเขาเรียกว่าดวงดีนะครับผมสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านแล้ว ท่านจะมีเงินมีทองปลดหนี้ปลดสินนะครับผมจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ นะครับชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคถึงแม้แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงก็จะได้แก้ไขคลี่คลายปรับปรุง ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น ให้ยืนหยัดอดทนอดกลั้นเต็มกำลังและท่านจะได้ปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองท่านจะได้พบกับข่าวดี ครับจุดแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเพราะฉะนั้นดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีให้สังเกตในโชคชะตาให้ไปแก้ไขปรับปรุงอาบน้ำมนต์ไล่สิ่งอัปมงคลดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์ ครับผมยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวสังเกตในโชคชะตานี้ระวังจะได้เป็นตามนั้น เพราะฉะนั้นมันตัวเช็คโชคชะตาให้ดวงชะตาของท่านเปิด รับทรัพย์โดยโชค มีเงินมีทองแต่ว่ามีคนบางคนคอยแอบจ้องมองแอบดูอยู่ว่าท่านเป็นยังไงบ้าง จะซื้ออะไรจะทำอะไรครับเขารู้ทุกอย่าง ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นค่อยๆปฏิปดอยริเริ่มต้นงานของท่านให้ดี ครับให้มีความสุขลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล พระราชาแห่งดาบถือดาบตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาของท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล Judgment ตกตำแหน่งในโชคชะตา ดวงชะตานี้แบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์10 เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา The Devil ปีศาจหมู่มารนางมารร้าย คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา The Tower จัดหนักจัดเต็ม นะผมเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่น นะผมดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง การส่งมอบด้วยถ้วยทองด้านต้องคิดพินิจไต่ตองแล้วรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ดวงชะตานี้สุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น เพราะฉะนั้นวงล้อแห่งวัฏจักรมีดดาบปักเต็มหลังถือดาบตั้งขึ้นท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหว รับเรื่องราวต่างๆการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีการส่งมอบถ้วยเหรียญ นำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ นะครับผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีมังกรประจำเดือน ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ดวงดาวส่งสัญญาณถึงโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตนเองในหลายด้านของชีวิตแต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นมาดูกันว่าแต่ละด้านของชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงาน ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นโอกาสก้าวหน้า ในช่วงต้นเดือนดาวอังคารจะส่งอิทธิพลให้คุณมีพลัง และความมุ่งมั่น ในการทำงานอย่างเต็มที่คุณจะรู้สึกกระตือรือร้น ที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ในที่ทำงานนี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการแสดงความสามารถและความเป็นผู้นำของคุณผู้บังคับบัญชาจะสังเกตเห็นความทุ่มเทและประสิทธิภาพในการทำงานของคุณซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับความท้าทายบางประการในที่ทำงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างองค์กร หรือนโยบายการทำงานที่ส่งผลกระทบต่อคุณในช่วงนี้คุณจำเป็นต้องใช้ความอดทนและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงมักนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆเสมอ ดังนั้นจงมองหาวิธีที่จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เพื่อพัฒนาตนเองและก้าวหน้าในอาชีพ ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งอิทธิพลดีต่อการงานของคุณทำให้มีโอกาสในการขยายขอบเขตความรับผิดชอบ หรือเริ่มต้นใครงอการใหม่ที่ท้าทายนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ต่อทีมงาน หรือผู้บังคับบัญชาความคิดสร้างสรรค์ และวิสัยทัศน์ของคุณจะได้รับการยอมรับ และสนับสนุน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนกลยุทธ์ ระยะยาวสำหรับธุรกิจของคุณคุณอาจพบโอกาสในการขยายกิจการหรือสร้างพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ความมั่นคงและการวางแผนระยะยาว ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ต่อการเงินของชาวราศีมังกร คุณจะพบว่ามีโอกาสในการเพิ่มรายได้และสร้างความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น อาจเป็นจากการได้รับโบนัสการปรับเงินเดือน หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่นการได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ หรือการได้รับเงินก้อนที่รอคอยมานานนี่เป็นโอกาสดีที่จะวางแผนการเงินระยะยาวคุณควรพิจารณาการออมหรือการลงทุนเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอื่นๆนี่เป็นเครื่องเตือนใจให้คุณระมัดระวังในการใช้จ่ายและควรมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ช่วงปลายเดือนดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณจะส่งอิทธิพล ให้คุณมีวินัยทางการเงินมากขึ้น คุณจะรู้สึกมีแรงจูงใจในการจัดการการเงินอย่างมีประสิทธิภาพนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนงบประมาณตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและวางแผนการออมหรือการลงทุนระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุน ควรพิจารณาการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง และให้ผลตอบแทนในระยะยาวเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนรวมแต่ก็ควรระมัดระวังและไม่ควรเสี่ยงมากเกินไปการปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินอาจเป็นทางเลือกที่ดีในช่วงนี้ โอกาสที่เข้ามาการเติบโตทางวิชาชีพและส่วนตัว เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีมังกรดวงดาวเรียงตัวในตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ ต่อการพัฒนาตนเอง และความก้าวหน้าในอาชีพ ในด้านการงานคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการสำคัญ ที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะ และประสบการณ์ของคุณอาจมีโอกาส ในการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือเข้าร่วมการประชุมสัมมนาที่จะช่วยขยายเครือข่ายทางวิชาชีพของคุณนอกจากนี้คุณอาจได้รับข้อเสนอในการเลื่อนตำแหน่งหรือโอนย้ายไปยังแผนกใหม่ ที่มีความท้าทาย และโอกาสในการเติบโตมากขึ้น ในด้านการศึกษาหากคุณกำลังมองหาโอกาสในการพัฒนาตนเองนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครเรียนต่อหรือเข้าร่วมการอบรมที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะของคุณอาจมีทุนการศึกษาหรือโครงการพัฒนาบุคลากร ที่น่าสนใจเข้ามาให้คุณ ได้พิจารณา สำหรับผู้ที่สนใจในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่เดือนนี้อาจมีโอกาสที่น่าตื่นเต้น รออยู่คุณอาจได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์คล้ายคลึงกับคุณหรือได้รับข้อมูลเชิงลึก ที่จะช่วยให้คุณเห็นช่องทางในการสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ในด้านส่วนตัวคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมหรือกลุ่มที่สอดคล้องกับความสนใจของคุณ ซึ่งจะช่วยให้คุณได้พบปะผู้คนใหม่ๆ และขยายมุมมองของคุณ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายแต่คุณ ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจไม่ควรรีบร้อน หรือตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ควรพิจารณาข้อดีข้อเสียให้รอบคอบก่อนตัดสินใจรับโอกาสใดๆด้านความรักความมั่นคงและการเติบโตร่วมกัน ในเดือนนี้ดวงความรักของชาวราศีมังกร จะมีความมั่นคง และลึกซึ้งมากขึ้นดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักจะส่งอิทธิพลดีต่อความสัมพันธ์ของคุณทำให้คุณและคู่รักมีความเข้าใจกันมากขึ้น สำหรับคนโสดนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่คุณอาจได้พบกับคนพิเศษ ที่มีความคิดและเป้าหมาย ในชีวิตคล้ายคลึงกับคุณอาจเป็นการพบกันผ่านงาน หรือกิจกรรมทางวิชาชีพความมั่นใจในตัวเองของคุณจะสูงขึ้น ทำให้คุณกล้าที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจมากขึ้นอย่าลังเลที่จะแสดงความรู้สึกของคุณออกมาแต่ก็ควรให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป สำหรับคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความสัมพันธ์